คือว่าบ่ต้องมายุ่งกับกูเด้อ ผู้ชายทางใดก็ซ่างบ่ต้องมายุ่งกับกู กูอยู่กับผัวกู กูก็ยังมีความสุข ถึงแม้เราสิเฮ็ดผิดกฎหมาย กูก็มีความสุข สิเชื่อกูบ่ว่ากูเซาดมกาวแล้ว สิเชื่อกูบ่ กูต้องเฮ็ดตัวให้เขาน่าเชื่อถือแม่นบ่ น้ากูอบรมดีได๋ กูบอกไว้ก่อน ถึงแม้เขาสิเรียนบ่สูง แต่เขาเอาประสบการณ์ที่เขามา ประสบการณ์ความลำบากมาให้กู สอนกู คือเขาบ่อยากให้ลูกหลานลำบาก กูเคยสูญเสียตายายไป พ่อ ลุงไป กูบ่อยากสูญเสียคนในครอบครัวไปอีก ถ้ากูบ่มีเขา กูจักสิอยู่จั่งใด กูไปเรียนหนังสือ แม่ก็ออกมอเตอร์ไซค์ให้ขี่สองสามสี่คันพู้น แม่ตามใจกู แม่ฮักกู แม่กูดูแลกูทุกอย่าง ถึงแม้ลาวสิพักผ่อนบ่เพียงพอ หมอเอิ้นไปเขาก็ไป แม่กูบ่สบาย กูอยากแบ่งเบาภาระแม่กู แต่กูไปขอเขาซ่อยขายถั่วงอก เขาก็บ่ให้กูซ่อย จักกูสิเฮ็ดจั่งใด งานก็หายาก คนตกงานก็หลาย กูนอนสบายมาหลายแล้ว ถึงแม้ว่ากูสิเก็บเงินบ่อยู่ แต่ความฝันกูก็มีหลาย ความฝันสูงสุดของกูก็คืออยากเป็นทหารพราน เพราะว่าครอบครัวกูบ่มีไผเป็นทหารเลย กูต้องไปหาฟิตร่างกายไว้ก่อน แต่ก่อนที่กูสิฟิตร่างกาย กูก็ต้องเซาทุกอย่างให้หมดก่อน ถึงแม้สิกินเหล้าก็กินน้อยลง ยาสูบก็สูบน้อยลง เพราะว่าเจ็บคอ กูสิเฮ็ดให้แม่กูภูมิใจในโตกู ถ้ากูเลิกกาวได้ เลิกสิ่งเสพติดได้หมด กูก็เหมือนของขวัญสำหรับแม่แล้ว แม่น้ำตาตกในเพราะกูหลาย กูขี้บาป กูด่าแม่กู กูเคยตีกันกับแม่กู กูขี้บาป แต่กูก็พยายามสิเข้าโบสถ์ ให้พระเยซูไถ่ชีวิต พยายามสิเข้าวัด ไปกรวดน้ำ โบสถ์ปิด กูก็เข้าวัด ทุกวันพระ กูก็เข้าไปสวดมนต์ ไปรับศีลรับพร ไปกรวดน้ำให้ตาให้ยาย ให้พี่นนท์ ให้พี่ดิษ แต่กูจำชื่ออีเตยบ่ได้แค่นั้น กูฮอดบอกให้พระเยซูอะ ดึงวิญญาณเขาขึ้นสวรรค์อะ กูอธิษฐานอะ กูอยากให้เขาไปอยู่สวรรค์ดีๆ อยากให้เขาไปเกิดเป็นลูกคนร่ำคนรวย เพราะว่าเขาเกิดมาเขาลำบาก กูบ่อยากสูญเสียไผอีกแล้ว ถ้ากูบ่มีแม่ กูก็คงสิอยู่บ่ได้ แม่เฮ็ดทุกอย่างเพื่อกู แต่เสียแม่ไป กูสิอยู่จั่งใด ไผสิหาเงินให้กูใช้